สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวินิวแจงเดือดนิลุยผู้จัดการเพลวพราวแสงทองซึ่งก็อ่า ออกมาแจ้งประมาณว่าอย่าตีข่าวมั่วนะคะฝากถึงสื่อบางช่องที่นำข่าวาเกี่ยวกับเพลวเพีวแสงทองเกี่ยวกับวงหมอลำแสงทองนะคะที่อาจจะเอาข้อมูลที่ไม่ครบนำไป อ,ออกไปในสื่อโซเชียลอะไรอย่างนี้นะคะนิลุยก็ได้ออกมาพูดนิลุยก็ได้ออกมาพูดประมาณว่า,าสื่อต่างๆที่ทำข่าวก็ขอให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนที่จะนำเสนอข่าวทำความเข้าใจก่อนในความเป็นจริงก่อนค่อยเอามาตีเป็นข่าวอย่าตีข่าวเพื่อยอดเพื่อกระแส การที่คุณจะทำข่าวต้องมีจรรยาบัณและก็ต้องให้เกียรติคนคนนั้นหมายถึงคนที่คุณนำเขาไปทำข่าวหรือคนคนนั้นที่คุณเกาะกระแสะเขาอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะคะว่านิลุยพูดอะไรบ้างพูดถึงสื่อว่ายังไงบ้างนะคะซึ่งนิลุยก็คือเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งผู้จัดการ เป็นทุกอย่างให้กับหมอลำเพลพาวเสงทองนะคะก็ได้ออกมา,าชี้แจงนะคะวอนสื่ออย่าตีข่าวมั่วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ กับ YouTube หรือต่อต่อต่างๆที่เอาไปลงนะคะโดยเฉพาะ y o u t u b e ช่องสอดพี่้องขาก่อนที่จะว่านิลุยนะคะก็คือก่อนที่จะมาสอนเท่านาะฟังให้มันได้สับก่อนนะคะทําความขอาใจกับสิ่งทีเ่เขาบอกในคลิปเอาไปพูดว่านิลุยบอกว่า f อฟปัญญาอ่อนอ๋อเอฟซไม่มีสมองเมื่อเด็เราคำ้าาเอฟซีม่มีสมองค่ะ บอกว่าเพจต่างๆ YouTube ต่างๆช่องต่างๆที่เอาไปทำทำให้มีสมองก็คือศึกษากรในความเป็นจริงจังเอาไปตีเป็นข่าวบางคนเบาข่าวหมุ่มัวเบาข่าวไปเพื่อเลือกยอดวิวเลือกกระแสบางคนใส่หัวขอเอิ้นกระแสแล้วเราบอกว่าฉันเป็นคนพูดว่าเอฟซีมสมอง ฉันไม่ได้ด่าค่ะไม่ได้ด่าเอฟซีไม่มีคําว่าเอฟซีไม่มีสมองเลยค่ะอาจจะไม่ได้เอฟซีเห็นอย่าง <S 2> <S 2> แต่ถ้าคนที่เข้ามาด,านะดาา่าค่อยออน่ะค่อยด่าจริงๆค่ะแต่ถ้าขอยไปด่าว่าเอฟซีไม่มีสมองขอยไปด้ว่าเอฟซีค่ะขอยว่าคนที่เฮ็ดเพจเห็ดยูทูบเฮ็ดต่อต่อเฮ็ดสองต่างๆที่ตีหัวข่าวไปทั่วทิบทั่วแดนที่ตีหัวข่าวเรียกหยอดเรียกกระแสโดยที่มันบ่เป็นความจริง ที่คอยว่าบ่มีสมองค่ะแล้วบอกว่าไม่มีการศึกษาไม่ได้พูดค่ะพูดเองรับเองนะคะนี่ราเป็นอย่างทุกว่าพ่มีสมองฟังบาดายสาบตีคว่ำบดายแล้วเอาไปพูดให้มันเสียเสียหายค่ะร้วไปว่าให้เอฟซีมาโจมตีมาดาเฮาไม่ได้พูดนะคะไม่ได้ด่าเอฟซีเลยค่ะ แต่เว้าถึงช่องเว้าถึงเพจเ้าถึงต่างๆที่เอเหตุข่าวหนึ่งค่ะการที่คุณจะทําข่าวคุณต้องมีจรรยาบัรณในการทาในเมาว่าคุณเอาข่าวเขาไปเหตุคุณเกาะเขาสร้างกระแสจากเขาต้องมีจรรยาบัญณค่ะสองค่ะต้องให้เกียรติคนที่คุณเอาเขาไปเหตุข่าวค่ะหมาว่าจะไพ่กระตามสร้าง ที่เอาไปเหตุข่าวในช่องของเจ้าของที่บอแมนตัวตนของเจ้าของเองก่อกระแสคนอื่นก็ต้องมีจรรยาบัณให้เกียรติคนที่เอาไปทําที่สําคัญเลยข้อที่สามค่ะศึกษาข้อมูลความเท็จจริงก่อนอันใดแมนบอเมนก่อนที่จะเอาไปเว้า และฟังแล้วก็ตีความให้มันแตกก่อนค่ะอากูบระหูจ,จริงก็ต้องไปศึกษาสิคะก่อนที่จะเอาไปพูดมันว่าสิเบาเรียกยอดวิวเรียกแขกให้เขาไปชมมย่างเดี่ยวตีหัวข้อก็ตีหัวข้อให้มันแบบเป็นข้อเป็นจริงบาวาตาอ่าแพพ่ๆดอกพี่น้องทุกคนที่เป็นกระแสที่เป็นอะไร อย่างนักร้องหมอลำหลายๆวงที่แบบเขาเป็นกระแสเอาไปทําไม่ผิดข่าวเอาไปทาได้แต่ศึกษาความเป็นจริงก่อนแราวมาบอกว่าขอเป็นคนมาไม่ได้พูดคะ่ะอันนี้ก็นี่เราไปฟังคขาอว่ามีสมองไปฟังให้เข้าใจก่อนคอยมาถอดคนอื่นนะคะฟังให้เข้าใจก่อน ถ้าคิดที่จะว่า,าถ้าคิดว่าตัวจะคของขายคอนเทนต์ตัวจะคลองบ่ได้ถ้าคิดว่าจะไปก่อกระแสขายคอนเทนต์คนอื่นเรียกยอดวิวจากคนอื่นก็ต้องมีจรรยาบรณในการทําค่ะแล้วเอาไปเหตุหล่ะให้คนด่าอย่างที่เอาไปเสียหายนี่คนก็ด่าน,นี้ลุยค่ะว่าห้านะั่นมีอะไรใหตเธอกินมันเราไม่สมอง คือมาฟังก่อนค่ะคนที่คอมเมนต์ก็มาฟังก่อนค่ะว่านี่ลุยพูดอะไรพูดยังไงแลวคนอ่าในต่อ,ต,อต่อแหงหลายแล้วก็ช่องที่เอาไปพูดอในยูก็เยอะค่ะบอกว่าเป็นกระเทยพิการเป็นกระเทยพิการเป็นกระเทยขาหักเป็นกระเทยขาลากเดี๋ยวมันก็ล้มตายจะไปได้สักกี่น้ํายิ่งขาลากอยู่ อีกราาก,อกระทูขาหาดอีกกระทูพิการนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ขอไม่รับนะคะขอไม่รับนะคะใครที่คอมเมนต์แบบว่าแช่งแช่งนี้ลุยว่าเป็นทั้งสานทั้งสี่ไม่ขอรับนะคะเพราะว่าไม่ได้อยากเป็นค่ะสําหรับคนที่แซงมาอ่าคอมเมนต์เสียหายเห่าไม่รับค่ะขอให้กลับคืนไปหาคนที่คอมเมนต์ให้เรานะคะ ขอให้คนที่คอมเมนต์เจอเองหรือไม่ก็เจอกับคนในครอบครัวของตัวเองจะได้รู้สึกค่ะว่ารู้สึกยังไงแซงมาแซงกลับค่ะไม่ขอรับนะคะคนที่คอมเมนต์เสียหายไม่ขอรับค่ะขอให้ขึ้นกลับขึ้นไปหาคนที่เมนนั่นแหะไม่เจอกับตัวเองก็เจอกับคนที่ตัวเองรักเจอกับครอบครัวของตัวเองค่ะนี่ลุยไม่รับค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเอฟซีของเพ่าวจริงๆเลยที่เป็นเอฟซีตัวยงไม่ได้ไปตามจิกตามด่าและก็บ่ได้ไปคอมเมนต์เสียหายทาาผู้ใหญ่บ้านาค่ะแลวก็เพราะเขามีจรรยาบรณเขารักใครชอบใครเขาก็อยู่ส่วนนั้นแลวก็เอฟซีของผู้ใหญ่บ้านจริงๆเลยเอฟซีของตัวเยวของผู้ใหญ่บ้านจริงๆ กับบอเดมาตามดา่ามาตามอันนี้เหาเขาก็อยู่ในส่วนของเขาเพื่อนกับอยู่ในส่วนของเพื่อนมักไผเพิ่นกับเบิ่งผู้นั้นหรือเพื่อนมาเบิงเเบเบ่งเหาเพื่อนกับบอเดมาคอมมนเสียห,หายอันนี้ชมถึง f อฟซีแพลว์หรือเอฟซผู้อยู่บ้าน f อซจริงๆนะ่ะเขาน่ารักค่ะเอฟซี FC ที่เป็นตัวตนจริงๆนะ่ะที่เขาติดตามจริงๆมาว่าจะติดตามแค่ว่าหรือตดตามปี่บานมาว่าจะอยู่ฟังไหนเขาหน้ารักค่ะเขาไม่ได้ไม่ตามด่าค่ะ เขาอยู่ในส่วนเขามากไผเพิินกับอยู่ในส่วนของเพิินแต่คนที่มาตามด่านน่นนี่นั่นอ่ะส่วนมากไม่ค่อยมีตัวตนค่ะเป็นเฟซอวตารมาว่าจ,จะไปีดานในสองทางไดก็ตามสังส่วนมากเลยบ่มีตัวตนค่ะเป็นเฟซอวตารเป็นแอคเคาท์อวตารค่ะฝากถึงนะคะที่จะมาสอนเฮ้า คือแบบคนที่ทำเพจเพจยูท youtube นะช่อง youtube อะ่ะที่จะมาบอกมาสอนนะคะก็ตัวเองก็ฟังให้ได้สับก่อนทาความเข้าใจกับสิ่งที่เขาเบอกก่อนอย่าว่ามัวๆนะคะสมาวานี้ลุยยาเอฟซีบ่มี้สมองไม่ได้พูดค่ะคําไหนคะที่นี้ลุยเป็นคนพูดค่ะจะของเป็นคนเราเองหาซับใส่จะของเองอย่างแบบพวกกินญ้าพวก ไม่มีการศึกษาไม่ได้พูดสักคำค่ะหาเรื่องใส่ตัวเองเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่พูดมาก็กลับคืนไปหาตัวเองนะคะหลักการข้เมนทีเหตุไหนที่เสียหายที่พูดถึงเรา คือเฮ้านะบดีอยากเป็นหนังสีด่ดอกพี่น้องมันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปหลีกเลี่ยงได้นะคะเพราะมันเป็นไปแล้วเราก็ทําความเข้าใจกับตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองปกติสําหรับคนที่มาแช็งคนทิ่มาดาว่าเฮ้ายูได้บ่โดนนู่นนี่นั่นขาหลาักขาหักเป็นนี้ระเทยขาหักอีกก็เทยพิการนู่นนี่นั่นถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่ไม่รู้หรอกค่ะเราก็ไม่ขอรับนะคะสําหรับคนที่แช่งมาก ไม่ขอรับค่ะขอให้คืนกลับไปหาตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวนะคะจะได้รู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงแช่งมาแช่งกลับค่ะก็ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่ยั่งเข้าใจที่ยั่งแบบว่าอเข้าใจและก็ทําความเข้าใจกับสิ่งต่างๆนะคะก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่เคียงข้างและก็เป็นกําลังใจนะคะ